มาไอ้หนู
Use this power to
เนี่ยมันไม่มีใครป่าเดี๋ยวกูป่าเองไอ้สัตว์มึงแย่งอะไรกันมึงแย่ง support แต่มึงไม่มีใครไปป่าได้เดี๋ยวมึงเจอ Allain ป่ากูแน่ไอ้เหี้ยแล้วอย่าหวังเลยว่า <laughs> ทีมมึงจะชนะ ทีมทีมทีมกูชนะทีมกูชนะป่ะยังไม่รู้เลยไอ้เหี้ยมันจะแพ้นะลางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อกูเล่นป่าเนี่ยจับจับจับมังกรเอาดาไปเอาดาไปเอาดาเฮ้ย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 สัตว์ร้ายก่อน เฮ้ยเฮ้ยสี่ตัวเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยสองสี่สองสี่มากูสู้สุดใจ สุดใจจริงๆเหี้ยเออไอ้ควายสู้เขาสู้เขาไปสองสามสี่เหยียดแค่ triple kill เอามายังอ่ะไอ้เหี้ยเออกูรอตั้งนานเนี่ยไอ้สัตว์ quad เดี๋ยวดิ kill เออไอ้เหี้ยกูรอมึงอยู่เนี่ยเจ็บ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 โอ้ยเหี้ย กูไม่แรงเลยว่ะไอ้สัตว์เอาป่ากูต้นเกมมันไม่แรงไม่แรงเลยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ปุ๊บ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 อาจจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเอ้ย นี่เน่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  รู้จักเป่าจะจับเบอร์ชัดจีมาน้อง เดี๋ยวเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยมันเอาดากูไป ไอ้เชี่ยไม่ ถวายด้วยชีวิตมึงนี่แหละไอ้สัตว์ชดใช้เหี้ยไปไปเชี่ยกูไม่ไหวแล้วนี่แน่นี่แน่เรียบร้อยไม่มามึงเดินดีๆนะมึงเลือกเดินดีๆนะไอ้สัตว์อืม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 กูไปดีกว่าไอ้สัตว์ไม่ไม่ไม่อยู่ละเออแล้วเอาดีไอริ อยากเข้าอ่ะเอ้ยเชี่ยอยากเข้าว่ะอ๋อมันมีเพื่อนมันมีคิกซี่ตัวลูกละ จี เอ็ม ลูก จี เอ็ม ลูกควยอะไรไอ้สัตว์จะแม่กูตบแม่งหมดแหละไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูเอาหมดแหละไอ้สัตว์รู้จักพี่เจ้าปีถังกระเป๋า นี่ไงไอ้ยา อาจจะปุ๊บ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 จ้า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 หลบดีๆไม่หลบมึงตายเฮียอืมอาจจะจะจะกล้าใจกล้าใจใจกล้าอ๋อไอ้สัตว์กูบอกแล้วไม่หลบมึงตายมึงตายแน่พี่เสื้อปีกหักพี่เสื้อเองพี่เสื้อโง่ไอ้สัตว์มันแค่ไหนมึงก็โง่อยู่ดีคนเล่นนะไอ้เฮีย เฮ้ยเฮ้ยมากูก่อนดิเฮ้ย เอาไงดีวะเอออืม จบเกมงั้นขอเคียวอีกสักตัวสองตัวก็แล้วกันกูไม่ตายหรอกกูมีเคียวไอ้เหี้ยโง่อืมตีแม่ง <laughs> เป็นไง ป่าด้วยเอาไปเล่นกันได้ทุกคน เออแต่อย่าเล่นเลยดีกว่า <laughs> ไอพีพีด้วยเป็นไงอ๋อดาวขึ้นดาวขึ้น นี่เล่นที่ดาวขึ้นเลยโอ้
I will use this power to protect those around me.
รู้จัก ป่าคีริไวจังเกิลอย่าให้กูจับป่ากับ Allain นะเดี๋ยวกูจะ หนาว